นะครับ
อ่า ขอบคุณนะครับที่เป็นตีที่น่ารัก นี่ เฮียแป๋วนะฮะ เออขอบคุณที่แบบว่า คีนนะคอย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ คอยนำทางผมใน วงการบันเทิงนะ แบบ คือผมไม่รู้อะไรเนี่ยผมจะไปถามคีน คีนก็คอยไกด์ให้
เอ็นดู
แต่ว่า จริงๆผมขอบคุณเขาไปหลายรอบแล้วนะฮะ ก็อยากขอบคุณอีกสักครั้งครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรอีกรู้ๆกันอยู่
โอ้ยเอ็นดูซีอ่ะ
ขอบคุณนะคีน
ดูเด็ก
ขอบคุณเหมือนกัน สำหรับซีนะครับ <coughs> ถ้าให้พูดก็คงยาวมาก ซีเป็นคนที่ดื้อเงียบมากคนหนึ่งครับกว่าจะงัดออกมาขนาดนี้ได้นี่ผม เสียน้ำตาไปเยอะอยู่
เสียน้ำตากับอะไร
กับยูไงแป๋ว
อุ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เอ้ย
ก็ไม่ได้ก็ถือนั่นครับผม ก็เป็นคนที่ดื้อเงียบครับผมแต่ว่า เขาเป็นคนที่ ต้องเจอด้วยตัวเองเขาถึงจะ ยอมรับ ถึงแม้เราพูดอะไรไปกับเขาเนี่ยเขาก็จะ พูดตรงเขาจะมีกำแพงของเขาแหละซึ่งมันไม่ผิดเพราะว่า มันยังไม่เคยเจออะไรซึ่งผมเข้าใจแรกๆผมไม่เข้าใจหรอกผม ก็ คุยกันตึงเลย แต่หลังซีเริ่มเจอเองแล้วผมก็เริ่มแบบว่า ผมก็เริ่มบางทีซีก็พูดถูกในมุมของเขาแล้วมุมของเขามันทำให้แบบว่า เราก็มันก็มีมุมนี้เหมือนกันมันก็ไม่ได้ผิดแล้วก็ลองให้เขาทำมุมนั้นไปมันก็ดีในแบบของนั้นก็เลยรู้สึกว่า ซีเป็นคนที่ต้องเจอด้วยตัวเองก่อนครับแล้วเขาก็จะค่อยๆยอมรับขึ้นมาเองเขาจะค่อยมาถามเราเพิ่มเติม แต่ว่าข้อหนึ่งที่ผมต้องขอบคุณซีเลยก็คือซีทำให้ผมเห็นมุมใหม่ๆให้ผมใจเย็นลงมากๆมากๆเลยครับแบบว่า ปกติคือซีจะบอกผมว่าผมจะเป็นไฟซีเป็นน้ำเลยใช่ไหมครับ คุณเคยเห็นซีร่างน้ำมันหรือยังครับ
โอ้ย
ผมบอกเลยว่าเดือดพล่านมาก
ล้างเฮียแป๋วเหรอ
ร่างน้ำมันที่แบบว่าพูดอะไรไป แล้วก็ ไม่ทำโน่นนี่นั่น แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นนิวซีแล้วครับ เขาเก่งขึ้นมากนะครับทุกคนปรบมือให้เขาหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมก่อนแล้วกัน ก็ขอบคุณ
อืม
จาวา ที่ เข้ามาเป็นคู่พี่
อุ้ย
รู้สึกว่า จาว่า อาจจะมีดื้อบ้าง อาจจะมีขัดใจกันบ้าง แต่ก็พี่เชื่อว่าจาว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถเก่งมากๆ แล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้พี่สบายใจ
อืม
ในการแสดงขอบคุณที่ ทำให้พี่กล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วกัน เพราะว่า ถ้าพูดตรงๆพี่เป็นคนขี้อาย แต่ว่าพอพี่เห็นจาว่าก็ ดูแบบไม่คิดอะไรดี เออ ไม่หมายถึงว่าก็อยากเอาความไม่คิดอะไรดีของจาว่ามาใส่ตัวพี่บ้าง แล้วก็ อยากจะเอาความขี้อายของพี่ไปใส่ตัวจาว่าบ้าง แต่พี่ก็รู้สึกว่าเราก็ดีแล้วที่เราได้มาคู่กัน เพราะว่า มันสองสิ่งก็น่าจะ balance กันดี ก็ขอบคุณที่มึงมาคู่กู
อุ้ยโอ้ย โอ้ย
ตาผมบ้างคนสุดท้ายแล้ว ก็ขอบคุณที่พี่เซิร์ฟมาเป็น partner ของผมแล้วกัน ก็รู้สึก happy มากแล้วก็ดีใจมากจริงที่แบบได้เจอพี่เซิร์ฟในวันแรกอะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณที่ให้ความสบายใจตลอดเวลาทำงานเวลาแบบ
อะไร จะว่ายาเสีย
เวลาที่ไม่ใช่เวลาทำงานอะเวลาปกติส่วนตัวอะไรอย่างงี้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นแบบ เวลาน้องไม่มีใครแบบไปเที่ยวด้วย ไปกินข้าวด้วย พี่ก็จะเป็นคนนั้นที่ไปกับน้องเสมอ ถึงแม้หลังๆพี่อาจจะ <laughs> ไม่ค่อยไหว
นอนเร็วช่วงนี้เนาะ
ใช่ เออ ก็ขอบคุณมากแล้วกันทำให้หายเหงาขึ้นเยอะแบบดีใจมากที่พี่เข้ามาในชีวิตนะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะวันนี้
ครับ
น้องคีน